สวัสดีครับผู้ใหญ่ สวัสดีครับนี่พี่บัคใช่ไหมครับเนี่ย
ผู้ใหญ่บัค
วันนี้มาเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอผู้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้
นึกว่าเจ้าของค่าย
เดี๋ยวนะ
มันเล่นกัน
หนึ่งครับ
ผู้ใหญ่มันต้องมีไม้เท้า เป็นผู้ใหญ่ไม้เท้าก็ต้องใหญ่ดิ
ดูเขาเล่นกันดูเขาเล่นกันอ๋อ เอาสักหนึ่ง เอาสักหนึ่งฮา แหม ระหว่างที่เดินทางฮะรถตู้มียายเก็บของเก่าฮะเข็นผ่านมาของ
ตายแล้ว
เอาตายแล้ว โอ้ยพี่ปั๊บบอกให้รีบด้วยพี่ปั๊บบอกให้รีบ
นี่ก็ยังกินอยู่
เฮ้ยเฮ้ยทั้งอันเลยว่ะการ
ตายเลย มีใจบุญแต่ยังอมไอติมไม่ต้อง
เก็บเองยายยังไม่แก่
ยายยายบอกอย่ายุ่งยายยังไม่แก่
ยายแกบอกไม่ต้องช่วย
ฮะ
ยายบอกไม่ต้องช่วย
ยายเดี๋ยวให้ผมช่วย ผมจะรีบไปรถหลายคันนะยาย
บอกไปไม่ต้องมาช่วย
เอา
แม่เห็นมันกูแก่มึงไง
อะไรวะ
ยาย
อะไรวะ อะไรวะ
โดนด่าอีก
เอาแล้ว
ช่วยยายยายช่วยยาย
เอาแล้วเทศกิจมา อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
มาเว้ย
เทศกิจ
ช่วยกันหน่อยเว้ย
เทศกิจไม่รู้ว่าจะถ่ายสารแหน่ฮะ โอกาสยังไม่จบแค่นี้นะฮะ
อ๋อพวกนี้มาเขาไม่มาสายนะ
เป็นสายยันเดี๋ยวพูดเลย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
Oh no เฮ้ยคนรีบเลย คนรีบเลย
เป็นไรบ้างครับ
ไอ้นี่ไปดูมอเตอร์ไซค์ น้ำมันนะฮะ
ดีนะมันวีมัวแต่มองฝั่งโน้น
เอาแล้วฮะ เอาแล้วพี่ปั๊บเริ่มเครียดครับ โดนตามอีกแล้วนะ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในซอยนี่แหละ
นานแล้วเนี่ย
โอ้โห ตั้งแต่ปากซอยหลายเรื่องแล้วเนี่ย
มันนานแล้วเนี่ย นั่งนั่งนั่งก่อน แป๊บนึง เออ
ใหญ่ของบริษัทมาแล้ว เอาแล้ว
เครียด
ไม่จบไม่จบนะ ขาเจ็บด้วย
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอีกฝรั่งเกี่ยวอะไรกับไก่ย่างฮะ
รถเสีย
แล้วมันติดเลยเนี่ย
โอ้ฝรั่งขโมยไก่ย่างฮะ
ไม่ใช่อ้าวขโมยไก่ด้วย
โอ้ขโมยไก่ไอ้หลังเอ้ย เอาแล้วฮะ
รถเป็นไรครับป้ารถเป็นไรครับ
มึงลงไปดูแล้วมึงเอามาให้กูสองไม้เลย
ช่วยเข็นก่อนสิ
เชื่อทุกแมตช์การที่เชื่อทุกแมตช์ เอาแล้วฮะเขียนออกข้างๆเกิดอะไรขึ้นครับอุ้ยอุ้ยน้ำมันนี่น้ำมันเบนซิน
เอาละครับ
เอาฮะไก่ย่างถูกเผาฮะ
คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimit ออกไลซ่า จากธรรมชาติเพื่อทารก Baby ไม สุดๆกับเสน่ห์สีสดชั้นในชายเจเพรส ใหม่สปอนครันสตรอเบอรี่เปอะ ช่วง Sweetie Memory Trendy กับ Baby m i สนับสนุนโดย Baby m i Sweetie Pink หอมไกลไปถึงตุรกี หอมผิวเนียนตลอดทาง
โอ้หน้ากากของพี่พายไก่สวยจังเลยอะค่ะทำให้หนูบ้างสิ
ได้เลยนี่เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเลยสำหรับปาร์ตี้คืนนี้
ว้าวสวยมากๆเลยหนูขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ทัน
ได้แต่ว่านี่เลยต้องเพิ่มนี่เข้าไปแป้ง Baby My Sweetie Pink เพื่อผิวเนียนหอมนานด้วย shea butter และตอนนี้เนี่ยนะเขาก็มีกิจกรรมดีๆนะได้ไปเที่ยวตุรกีกับน้องก้าวด้วยใครอยากมีความประทับใจแบบไม่รู้ลืมเพียงแค่ส่งสติกเกอร์แป้ง Baby My ไปร่วมสนุกก็มีสิทธิ์บินไกลไปเที่ยวตุรกีแหล่งของ shea butter กับน้องก้าวได้เลยและยังมีลุ้นรางวัลอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยนะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบบี้มายพาวเดอร์ ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เบบี้มาย มายแก๊ง
โอ้ได้ไปเที่ยวกับน้องก้าวด้วยเหรอคะงั้นหนูต้องไปรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะพี่พายไก่
น่ารักสุดๆไปเลยเหมาะกับเป็นปาร์ตี้หน้ากากคืนนี้มากๆของพี่เนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะรับรองว่าจะต้องเซอร์ไพรส์สิ่งแน่นอนนี่คุณคุณไหมเวลาใส่เนี่ยนะคะก็ใส่อย่างนี้
ๆอ้าวแล้วหน้ากากพี่พายไก่อะคะ
หยุดนี่คือการเปิด
ปอนจ้น
ไม่ใช่จอยปอนโอ้ยสวยแล้วยังตลกอีกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าลืมแป้งมาที่ไหน
เมื่อสี่ล้อต้องกลายมาเป็นสายลับ ภารกิจนี้จึงทั้งซิ่งซ่าฮาทะลุจอ Disney Pixar ภูมิใจเสนอ Cars ทู สายลับสี่ล้อซิ่งสนั่นโลก ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ Disney Digital สามมิติ IMAX สามมิติ
โมโม่อัพรูปลงเฟซแบบเนี้ยเขาไม่กดไลค์นะ
มิมี่อ่ะคลิปครบรอบของเราอ่ะส่งมาซะใหญ่เชียร์
โมโม่ ถอยคนละก้าวไหมพี่
ถอยคนละเก้าเมกเก้าร้อยบาท อัปโหลดรูดดาวน์โหลดฟรีหกเมกห้าร้อยเก้าสิบบาทยังราคาเดิมโทรหนึ่งห้าสามศูนย์
แล้วโทรมานะ
ยาฝาจีบโอ้ฝาเกลียว
ห้าฝาจีบห้าฝาเกลียวบวกห้าบาทแลกฟรีบัตรเติมเงิน happy ยี่สิบบาทถึงยี่สิบตุลาคมนี้
Yes ลิเซ่ Bubble Hair Color ลองหรือยัง เปลี่ยนสีผมด้วยโฟมเนื้อแน่น ไม่ไหลเลอะเทอะแค่นวดเบาๆ ก็เข้าถึงผมทุกเส้น ให้สีผมสม่ำเสมอสวยนาน
อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นอินสุดๆ
กรีดกราดกันใหญ่กับ Basket Overload Sundae ตะกร้าวัฟเฟิลกรอบสุดพิเศษที่มาพร้อมท็อปปิ้งแบบจุใจที่สุดของคนรักซันเดย์วันนี้ที่สเวนเซ่น
รำคาญอ่ะ หลับไม่ลงเลย
ให้ Laurier Super Ultra Slim ใหม่ช่วยคุณสิ บางสุด หนึ่งมิลลิเมตรซึมซับเร็วและมากถึง สองร้อย เท่า
หลับสบาย เหมือนไม่ได้ใส่เลย
Laurier Super Ultra Slim แบบกลางคืนใหม่
วงการเนี้ยอยู่มานานมาก อายุเหรอ ไม่ตอบ ทำไมถึงเรียกพี่ไก่ เพราะหน้ามันฟ้อง ถ้าไม่ดีจริงพี่ก็ไม่พูด
วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
รับประกันวุฒิศักดิ์เป๊ะ
ความสดชื่นสไตล์ญี่ปุ่นพอรู้สึกได้ทุกครั้งที่ดื่ม ใหม่ ชาเขียวมิเรอิ ความสดชื่นจากชาคุณภาพและความตั้งใจ ลองสิ
ทำอะไรอะพี่
กำลังกินขนมสปอนครันช์อยู่
นี่มันคือขนมอะไรอะ
นี่เหมือนจะแห้งๆกับกรอบใช่ไหมแต่พอกัดเข้าไปแล้วนะจะรู้สึกได้ถึงช็อกโกแลตชุ่มเต็มคำเลยทีเดียวแล้วนี่ ออกมาใหม่ด้วยสตรอเบอรี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งกินนี่ขอกินมั่งอะ
ไม่ได้ ถ้าอยากกินเนี่ยนะก็ไปเซเว่นอีเลฟเว่นเองสิ
พี่เขาบอกว่ากินช็อกโกแลตแล้วหมุนตัวมันจะไม่มึนนะ
ไม่เชื่ออย่ามาหลอก
เฮ้ยจริง
ใครจะไปเชื่อแกไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วก็ไม่เชื่อก็ตามใจ
บ้าเหรอ ใครกินช็อกโกแลตหมุนตัวแล้วจะไม่มึน เชื่อก็บ้าเรา ลองสักหน่อยก็ไม่เสียหาย อืมแล้วก็หมุนตัว ไหนบอกไม่มึนไง
เป็นไงพี่มึนป่ะ
มึนเด้
นะก็มึนไง
นี่แกหลอกฉันนี่ แกหลอกฉันอ่ะ
ขอหมดเลยนะ
ไอ้นางงูเพชรเอามาเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อการการมาสายของการนะฮะส่งผลให้เขากลายเป็นคนดีของสังคมนะ เมื่อรถไก่ย่าง
รถเป็นไรครับป้า
ซื้อของกันอย่างนี้
มึงลงไปดูแล้วมึงเอามาให้กูสองไม้ได้ไหม
เอ้ามันติดล้อมันติดเนี่ยช่วยเข็นเข้าทางก่อน
ระหว่างที่เข็นรถครับขวดน้ำมันเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ยไฟไหม้เลยไม่ช่วยยังไงเนี่ยถ้าไม่ช่วยไฟก็ไม่ไหม้แล้วเนี่ย
นิ่งฮะ
อ้าวอ้าวโทษการซะอย่างนั้นเลย
ไอ้การไอ้การนี่คือเขาดับไฟหน่อยดิ
เฮ้ยอะไรดับวะนะ
การช่วยการช่วย
ไม่ดับฮะ
ยิ่งดับไฟยิ่งติดครับ
ฝรั่งขโมยไก่ไปเรื่อยเลยนะครับ
ฝรั่งขโมยข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวด้วย
ไอ้หลัง
กินแรง
ไอ้หลังกินแรง ดูฮะระหว่างที่ช่วยดับไฟไอ้หลัง
เอาน้ำจิ้มดับ เอาน้ำจิ้มดับเลยเหรอ
เอาน้ำจิ้มไก่ดับไฟเลยป้า เอาฝรั่งขอติดตัวไปด้วยติดรถไปด้วยนะฮะ
ไฟไหม้รถเข็นขายไก่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้เล่าหมดเลยนะ
บ้า
ที่ต้องให้รปภมาตามซอยแล้วแหละ
ยังไงรีบๆหน่อยละกัน หลายสิ่งนะพี่มีไฟไหม้พี่ต้องเรียกรปภมากันมากันซอยแล้วเนี่ย
นอนอ
ดูได้
อะไรอ่ะ
นี่ส้มตำ You want you want spoon?
โอ้ตาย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 เลยปลาด้วย
I know it this morning you know. โอเค
แปลว่า
ก็ไม่รู้โอเคไว้ก่อน
no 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 no
อิ่มแล้ว
โอ้ยนะ no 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 เอาปลาป่ะ
น้ำปลา
ปลาเอาป่ะเอาป่ะ
ปลา
นิ่งฮะหน้าเขายังนิ่งอยู่ อะไรครับ
ที่นี่ขายกะปิปลาร้า
Stop stop.
ฝรั่งมันไร้มารยาทเลย
ไอ้หลังนี่ไร้มารยาทเหลือเกิน
ได้ปะ
ไม่น่ารับมันมาเลยไอ้หลังเอ้ย
ปลา
โอ้ยแล้วการจะรีบด้วยเนี่ยโอ้โห
เลย ตรงจริงเลย
เนี่ยเนี่ยมึงเอาไอ้นี่ไปวางไว้ดิ
เอานี่เออไป
เอาด้วยเว้ยการเอาด้วยเว้ย
เอาด้วยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรีบไปไหน
เออ
พี่กอไม่ใช่อะไรปลากู
เปล่า มึงไม่วางไก่ให้เขาอะ
ลืม
เอาลืมไก่ไว้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่ว่า
ชิป ตามมาต่อยกูแน่เลย
เอาละ
ตามมาต่อยกูแน่เลย
รถเสียแล้วควายหลังตามมาต่อยเว้ยเฮ้ย เอาแล้วฮะ
ผมร้องสั่นไม่ส่งเลย
ทำไงดีฮะ
ลุงบ้างสักทีเขาไปไกลป่ะ
รถเสียฮะ
ไอ้ปั๊บมันดีมากอะ โทรไปบอก
จะวิ่งมาต่อยวะไก่มัน
กลัวอย่างเดียวกลัวอย่างเดียว กลัวฝรั่งมันต่อยอ่ะบ้าเปล่า
ไปดิ
มองหลังใหญ่เลยเว้ยมองหลังใหญ่เลย
ฝรั่งต่อยเนี่ย
ร้อนนะพี่เดี๋ยวฝรั่งมันมาต่อย
กลัวอย่างเดียวเลย
นี่